สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Facebook แล้วก็ชาว YouTube ทุกๆท่านนะคะ เป็นยังไงค่ะสบายดีกันมาเนาะมื้อนี้ยายก่อนออกไปลุยป่าอีกแล้วค่ะ ยายก่อนสิไปเอาเห็ดพี่น้อง มื้อนี้อากาศหนาวค่ะ แต่ว่ามักคักคันไปป่านี่โอ้ย ผัวว่ามึงเป็นบ้าแล้วเหรอสัน เป็นบ้าเห็ดบ้าป่าแล้วสัน <laughs> มันมักเนาะพี่น้องเฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้องเอ้ย เอาไปพี่น้องไปลุ้นกันค่ะสิได้บ่ได้เนาะ ไปเบิ่งกับยายก่อนเด้อค่ะเด้อ ไปเอาเห็ดกันพี่น้องยายก่อนกำลังสิไปป่าเห็ดเด้อค่ะ ไปลุ้นกันนะคะสิได้บ่ได้ มึงแน่พี่น้องมันก็เกิดกับมีแม่จ้า ปาดยางงามเลย สะอ่อนคักบ่พี่น้องสะอ่อนบ่งามก็งามมึงดูล่ะ เพื่อนๆเห็นเห็ดไหม นู่นนะคะ โอ้โหเห็นไหมคะ เต็มเลย เดี๋ยวมีเสาคาดเขี้ยวเอาพี่น้องเห็ดเต็มเลยจ้ะนะ เยอะมากเลยด้านนี้เยอะมากเลยอ่ะ เดี๋ยวที่ฉันจะเอาคาดเขี่ยเอานะ
Ein Hase.
อุ้ย เพื่อนๆเจอเห็ดแล้วค่ะเห็นไหมคะ
Mal leise, da ist eine Hase.
โอเคโอเค เฮียบเจอเห็ดแล้วค่ะ แฟนบอกว่าเบาๆหน่อยกระต่ายวิ่งเต็มเลย อุ้ยค่ะมามุมนี้ อุ้ยเพื่อนๆดูสิคะเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยเห็ดเป็นน้ำแข็ง อุ้ยเดี๋ยวต้องเอามีดมาฟันเอาเพื่อนๆเห็ดเป็นน้ำแข็งค่ะ นี่อีกอันนึงอยู่ตรงนี้มองเห็นไหมคะ นู่นค่ะ นู่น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  อยู่ข้างบนค่ะเพื่อนๆเต็มเลยข้างบนนะเต็มเลยค่ะ อุ้ยมาพี่น้องยี่ก่อนสิพาลุยเก็บเห็ดกันพี่น้องลุยเก็บเห็ด เพื่อนๆเก็บเอาเห็ดค่ะที่นี้ สอยมันลงมาแล้วก็ตามเก็บค่ะ อ่ะ โอ้ย เป็นน้ำแข็งอย่างจังเลย เพื่อนสวยมากมากเลยนะไม่ใช่ธรรมดาเนี่ยทำไมต้องมาเอามันสวยอ่ะ เพื่อนอยู่ในป่านู่นน่ะ เฮ้ย เห็ดตกลงไปในป่านู่นน่ะ เอาไม่ได้หมดนะเพื่อนๆมันสูง โอ้โห ก้อนนี้อย่างใหญ่เลยอ่ะ อุ้ย ไปแล้วค่ะเดี๋ยวนะ ปาดโอ้ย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  ซุปเปอร์เห็ดเลยจริงๆฮู้ฮู้ โอ้ย Robert ist noch einmal นะ อีกกอหนึ่งพี่น้องใหญ่มากเลยเดี๋ยวต้องเอาให้ได้ โอ้ย <laughs> พี่น้อง นี่ โอ้โห เดี๋ยวค่อยใส่ตะกร้า เดี๋ยวนะไปเอากอนั้นก่อนนะ ตัดเห็ดกันค่ะเพื่อนๆ ตัดเห็ดกันเลยค่ะ โอ้โห มันเป็นน้ำแข็งอ่ะเพื่อนๆมันเป็นน้ำแข็งเยอะเลยอ่ะ อุ้ย นะคะ อุ้ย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  นะอุ๊บหยิบมีดก่อน อ้าว เอ้ยเห็ดเป็นน้ำแข็งสุดๆเลย เอ้ย นี่ค่ะ ตัดออกมาแล้วเพื่อนๆอย่างสวยเลย โอเคอุ้ย อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Ich kann das in den Leitersack gleich weg. Mach zu.
มาพี่น้อง ถอยเห็ดลงมาจากต้นไม้แล้วค่ะ อุ้ย เก็บเอาพี่น้องเอ้ยเก็บเอา นี่ค่ะ นี่ สอยลงมาแล้วพี่น้องเดี๋ยวนี่ตะกอใหญ่ๆสวยๆ โอ้โห เห็ด ตอเดียวเต็มกระตาพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ได้เต็มกระตาอีหลีเด้อ ป้าโต กำลังสวยเลยเด้อพี่น้องนี่ เห็นบ่พี่น้อง บ่แม่นธรรมดาเด้ค่ะเต็มกระตาอีหลีพี่ น้องเอ้ย พี่น้อง มื้อนี้ยายก่อนได้เห็ดนางรมดอกท่อกระตาพี่น้องเอ้ยเบิ่งดู ใหญ่คักบ่ค่ะ ดอกท่อกระตาอีหลีค่ะมื้อนี้ ในตากระเต็มเด้พี่น้อง เบิ่งดูค่ะ ในตากระเต็มเพราะในตา ดูพี่น้อง ตอยลงมาแตกพี่น้อง แต่ว่าดอกงามดอกแข็งพี่น้องเอ้ยมึงดู แม้นมันจะเกิดขึ้นมาให้คนกินคักสะอ่อนดอกเห็ดพี่น้องเอ้ย งามงามงาม เห็ดนางรมดอกทอกกะตาพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องยายก่อนสิพาชำแหละเห็ดตากพี่น้อง ชำแหละเห็ดตากด้วยค่ะวันนี้ เลยว่าเอาเข้าไปสิมใส่ตะกร้าลงไปพี่น้อง เอาแต่ดอกมันงามๆ พี่น้อง ได้ว่างามเราก็บ่เอาพี่น้องทิ้งไป จั่งซี้พี่น้อง มันดอกงามค่ะพี่น้องดู เอาได้หมดพี่น้องอันนี้ เห็นบ่ค่ะ แล้วก็ตัดออกพี่น้องเนี่ย หม่องใดบ่งามก็ตัดออกพี่น้อง ตากใส่หน้าต่างมันเนี่ยพี่น้อง นี่ จั่งซี้ ตัดแล้วพี่น้อง งาม จั่งซี้ งามพี่น้องดูดอกเห็ดอ่อนๆ เฮ็ดกับข้าวเฮ็ดจั่งใดกินกะแซ่บพี่น้องเห็ดอันนี้นะ แต่ละเหง้าพี่น้อง มันเกิดขึ้นมาจั่งใดกะดอกกะเดี่ย ดู เป็นตีบๆกันอยู่พี่น้อง เอาสตะหม่องมันงามพี่น้องเอ้ย เห็ดสุเอา บ่ได้ดังใจปานใดพี่น้อง มันสูง พี่น้อง สีกออกพี่น้อง วันนี้ก็ตากพี่น้อง จั่งซี้ แต่หม่องงามมันพี่น้อง ดอกนี่แม่พี่น้อง กระเดียกระดอยอีหลีเด้ พี่น้อง ก่อนสิพาชำแหละเห็ดตากพี่น้อง คักกว่า เอาแต่หม่องมันงาม ทิ้งไปมันบ่งามพี่น้อง นี่ สุดยอดเห็ดอีหลีบ่ซุมเจ้าว่า เกิดมาจั่งใดกระดกกระเดี่ย พี่น้อง เอาไปปลูกเนาะ เป็นตาไปเฮ็ดพันธุ์แต่เด้พี่น้องเอ้ย พี่น้อง ดูสิคะ มันเท่าหน้ายายกรไหมเนี่ย ดูดิ ดูดิ มิดหน้าเลยค่ะ มิดหน้าเลย ไม่เห็นหน้ายายกรเลยเห็นไหม สุดยอดจริงๆเนาะ <laughs> สุดยอดเห็ดพี่น้อง สุดยอดเห็ด พี่น้อง ตากค่ะ นี่หม่องตากเห็ดยายกรพี่น้อง เต็มหน้าต่างเลยบ่พี่น้องมื้อนี้ นี่ล่ะค่ะ ผลงานมื้อนี้นะคะ พี่น้อง ตากแห้งไว้จั่งซี้ล่ะจ้ะ โอเค พี่น้อง พบพ้อกันเท่านั้นล่ะเนาะค่ะเนาะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ถ้าผู้ใดชอบกดไลค์กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามให้ยายกรด้วยนะคะ ริงริงริงนะคะ เพื่อนๆทุกคน บ๊ายบายนะคะ